นะวันนี้วันพระนะ อารมณ์อาจจะ ปั่นป่วนหน่อยนะวันพระนะ โดยเฉพาะวันพระใหญ่15ค่ำ14ค่ำอะไร ใครที่มีสภาวะแรงๆจะรู้สึกได้นะ มันก็ต้องรู้จักปรับแก้ตัวเองนะ อย่าไปอยู่กับ อารมณ์กรรมฐานอย่างเดียวถ้ามันเอาไม่อยู่ก็ปรับเปลี่ยน ทำอย่างอื่นแค่นั้นเอง นะ เพราะที่เรากำลังเรียนรู้ศึกษาอยู่เนี่ยมันอยู่นอก กรอบความคิดแล้วนะอย่าไปหาเหตุหาผลอะไรให้มัน ความคิดมาจากความเชื่อ ที่เราสั่งสมมาตั้งแต่เด็กๆ นะ จากการสั่งสอนของพ่อแม่สิ่งแวดล้อมอะไรทั้งหลายเนี่ย จากคณะที่เรียนมาจากศาสนาที่เชื่อ นะ ส่วนมากที่เราเชื่อพุทธศาสนากันนะออกเป็นแนว เชื่อแค่เปลือกอยู่แค่นั้นนะไม่ได้เข้ามาถึงแก่น นะแต่พอเรื่องการภาวนาเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้เรื่องของแก่น นะมันต้องอยู่นอกกรอบความเชื่อทั้งหมดเลยโยนทิ้งไปให้หมดนะ เรียนรู้จากของจริงที่ กำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะ ของจริงที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ยไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ ไม่มีดีไม่มีเลวอะไรที่ไหนทั้งนั้นนะ มีแต่สัจจะแท้ๆที่กำลังปรากฏอยู่นะ มันมีแต่ว่าขณะนั้น นะมันสุขหรือทุกข์มันน่าชอบใจหรือไม่น่าชอบใจนะ มันเป็นกุศลหรืออกุศลนะ ไอ้ว่ากุศลก็คือมันฉลาดไหมจิตที่เขาไปรู้อารมณ์ในขณะนั้นหรือมันโง่ นะหรือมันเป็นอกุศลอกุศลคือไม่ฉลาดแค่นั้นเอง นะ มันดูว่าเป็นตรงๆนี้แหละ นะมีอะไรเกิดขึ้นก็เฝ้าสังเกตดูอยู่ นะถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ลองปรับไปอย่างอื่น เยอะแยะนะ ขอให้กายมันเคลื่อนอยู่ใจมันเคลื่อนอยู่แล้วมัน มีอะไรสังเกตได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ มันในการที่เราฝึกสังเกตฝึกรู้ฝึกดูเนี่ยมันทำให้เราพร้อมที่จะรับกับทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น กับชีวิตของเราเนี่ย นะ แต่คิดก็แปลว่าไม่คิดในอดีตก็คิดในอนาคตนะสมมติเรานั่งคิดหาเหตุหาผลกันนี่นะ ไม่คิดอดีตก็คิดอนาคตอยู่แค่นั้นเอง แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอะไรอย่างนั้นนะ ปัจจุบันเนี่ยมันสัจจะแท้ๆที่กำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ตลอดเวลา ก็หมั่นสังเกตดูไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ วันนี้มีโยม มาสองท่านนะอายุมากแล้วนะ70 กว่าแล้วนะขับรถมาเอง นะ มาเคยมาหาท่านมันนานมากแล้ว ได้หนังสือสวดมนต์ไปเล่มนึงไปสวดอยู่ 4-5 วันแล้วก็เลิกสวด ภาวนาหรือเปล่าก็บอกไม่ได้ภาวนาเลยแค่สวดมนต์ นะก็ตะเวนไปทำบุญที่นู่นที่นี่นะ ก็เลย เตือนว่า มันไม่พอนะแค่สวดมนต์เนี่ยแก้ทุกข์อะไรไม่ได้นะ คือปัญหาก็คือบางคนไม่ค่อยจะทุกข์นะ หมายความว่าทุกข์ของเขาคือทุกขเวทนาเนี่ยแต่มันไม่ได้เห็นทุกข์ในไตรลักษณ์นะ พอไม่ค่อยจะทุกข์ก็เลยคิดว่าไม่ต้องทำอะไร นะแก่แล้วก็เที่ยวไปมีตังค์นะ อยากเที่ยวไปไหนอยากไปไหนก็ไปอย่างนี้นะ เหมือนเที่ยว รอความตายอยู่เฉยๆนะไม่มีประโยชน์อะไรเที่ยวไปในวัฏฏะสงสารนี่เที่ยวไป เที่ยวสักเท่าไหร่แล้วนะหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้อยู่นี่ นะเราเที่ยวกันอย่างนี้มาหลายภพหลายชาติแล้ว นะ มีแต่เที่ยวข้างนอกนะ ไอ้ที่จะเที่ยวไปข้างในใจตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้ทำ นะก็เลยเสียประโยชน์ไปเปล่าชาตินึงเนี่ยนะ นะมันจะไปรอ นะ รีบฝึกตัวเอง นะดูมันเข้าไปมันทุกข์ขนาดไหนก็ดูมันเข้าไปมันสุขขนาดไหนก็ดูมันเข้าไปอย่างนั้น นะ อย่าไปหนี เดี๋ยวมันจะค่อยเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง นะ ขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณจงรัก วันที่ 41 ของการปฏิบัติต่อเนื่องทุกเช้าค่ำ ล่าสุดหลังจากที่พระอาจารย์แนะนำให้โยมดูจิตที่เห็นนิมิตเป็นหลุมลึกกว้าง โยมดูการปรุงแต่งของจิตที่เกิดขึ้นต่างๆมากมาย และพบว่าจริงๆมันมาจากความกลัวที่สูงของโยมเอง ตอนนี้ความกลัวนี้ลดลงไปมากแล้วเจ้าค่ะ การปฏิบัติโยมก็ดูกาย ดูใจ ดูความปรุงแต่งของจิต ทั้งในชีวิตประจำวันและในรูปแบบ การเผลอคล้ายๆหลับช่วงก่อนครบเวลาเกิดน้อยลงไปมาก บางวันก็ไม่เกิด มีเหตุการณ์สองอย่างที่เกิดขึ้นอยากจะเล่าเจ้าค่ะ 1 เมื่อวันที่ 16 โยมพาลูกชายคนเล็กไปพบแพทย์ตามนัด ปรากฏว่าพยาบาลฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อให้ลูกชายเกินขนาด แทนที่จะฉีด2ครั้ง แต่กลับฉีดหมดเลย ในขณะนั้นจิตโยมนิ่ง มีความกังวลเกิดขึ้น แล้วจะดูแลเขาอย่างไร แต่ความโกรธไม่มี ทั้งแพทย์และหัวหน้าพยาบาลเข้ามาขอโทษ พร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง ต้องเฝ้าสังเกตอาการ2สัปดาห์ ตอนนี้อาการของลูกชายดีขึ้น ไม่พบอาการรุนแรงเจ้าค่ะ ในวันนั้นตอนไปรับยาจากห้องยา มีความคิดผุดขึ้นมาว่า ให้เก็บยาฉีดที่จะต้องเอามากลับมาฉีดที่บ้านอีกชุดไว้เลย แต่ก็มีความคิดอีกอันบอกว่า เดี๋ยวเขาก็คืนกลับมา ไม่ต้องหรอก ทุกทีก็ทำแบบนี้ พอมาคิดดู ครั้งหน้าถ้ามีอะไรมาเตือนแบบนี้ คงต้องทำตามความคิดแรกที่ผุดขึ้นมา ถ้ามีแนวโน้มจะเกิดอะไรที่รุนแรง 2 เมื่อวานนี้วันที่ 26 เกิดไฟไหม้ที่สำเพ็ง ซึ่งเกิดขึ้นด้านหลังใกล้โกดังเก็บของ ใจนิ่งไม่ตกใจ คุยกับสามีแบ่งหน้าที่กัน โทรหาคนที่พอช่วยได้ เนื่องจากอยู่ที่นครชัยศรีทั้งคู่ ในขณะนั้นมีความคิดผุดขึ้น ถามตัวเองว่า ถ้ามันไหม้จะเสียดายของไหม ตอบเลยว่าไม่เสียดาย ถ้าอะไรจะเกิดก็ต้องยอมรับให้ได้ สรุปไม่โดนไฟไหม้ สามารถควบคุมเพลิงได้ก่อน จากทั้งสองเหตุการณ์ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงควบคุมสติไม่ได้ จิตใจร้อนรนและอาจจะลงมือทำอะไรที่แย่ๆมากมาย น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์และทีมงาน ขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจปฏิบัติสม่ำเสมอ แม้ว่าสภาวะธรรมจะไม่มีอะไรเด่นชัดก็ตาม ท้ายนี้ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ก็ฟังดูดีเนี่ยนะ สติมันทัน พอสติมันทันเนี่ยแทนที่มันจะตกใจมันก็ไม่ตกใจ นะพอสติทันแล้วมันจะมีเหตุมีผล ที่สมควรจะต้องทำในขณะนั้นขึ้นมาทันที แก้ไขสถานการณ์ได้ง่ายนะถ้าตกใจก็ไปหมดแล้วทีนี้ ไม่มีสตินะตีโพยตีพายวุ่นวายไปหมดแล้ว นะ ฟังดูที่โยมฝึกอยู่ก็โอเคอยู่แล้วนะไม่ต้องไปปรับแก้อะไร นะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะถ้ามันติดขัดแล้วค่อยถามมาใหม่แค่นั้นเอง นะ แต่การวางใจใช้ได้นะ แล้วก็เป็นปกติอย่างนี้นะทุกคนนะ เวลาเราภาวนาไปต่อให้ไม่มีสภาวะอะไร หวือหวาอะไรเหมือนชาวบ้านเขาก็ตามแต่ว่าไอ้การวางใจเนี่ยมันจะวางใจได้อย่างถูกต้องมากขึ้น นะเวลาเรามีสติต่อเนื่องอยู่เนี่ยนะ อ่ะเชิญ
จากคุณอนงสาวทางไลน์ โยมชื่อนงอยู่เกาหลีค่ะ ย้ายตามสามี สามีอยากให้อยู่บ้าน แต่ไม่มีเงินใช้ ลำบาก ตอนอยู่บ้านเวลาลูกไม่สบายก็ไม่มีเงิน ไปหาหมอต้องยืมคนข้างบ้าน พอลูกโตหน่อยก็ไปทำงานในเมือง เพื่อเลี้ยงลูกสามี เขามีสวัสดิการเลี้ยงลูกเข้ามาทุกเดือน เขาไม่ให้เรารู้ เขาใช้เอง เขาไม่บอกให้เรารู้ว่าเขาเอาเงิน เลี้ยงลูกเข้าบัญชีแม่สามี ขอเงินเลี้ยงลูกบ้าง เขาก็ไม่ให้ คิดไปหางานทำในเมือง บ้านสามีอยู่ชนบท ทำงานได้2 เดือน สามีก็เสียชีวิต ตอนไปทำงานได้เงินสดค่ะ เพราะถ้ารัฐรู้ว่าเรามีเงินเดือน เขาจะงดเลี้ยงลูก ไม่ให้เงินแต่ละเดือนของลูก ตอนนั้นสวัสดิการมีก็ไม่รู้ เพิ่งมารู้ตอนเขาเสียชีวิตอีก2 เดือนต่อมา แล้วหลังจากสามีเสียชีวิต พี่น้องสามีเขาก็จัดการทุกอย่างแทนสามี เช่น เอาเงินประกันของสามีไปใส่บัญชีเขา แล้วเขาก็ทะเลาะกันเอง รัฐก็ให้เงินเลี้ยงลูกกับเรา แล้วเวลาแม่สามีไม่สบาย เราก็ไปดูแล ตอนกลางวัน ตอนกลางคืน พี่สะใภ้ก็ควรจะดูแลแม่สามีเขา ใช้ให้เราไปขอคนมาจากสวัสดิการช่วยดูแลแม่ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยคุยกับพี่ชายสามี เขาชอบใช้ให้ทำสิ่งที่ไม่ดี แต่ตอนนั้นไม่รู้ หลังจากซ่อมบ้านเสร็จ ไว้สำหรับเมืองไทย ให้ลูกได้ไปเรียนภาษาไทย และไปบวชที่วัดก็ผิดอีก เมื่อ3 ปีที่แล้วอยากให้รัฐดูแลลูก ให้หลังจากที่โยมไม่อยู่ ก็ไปเซ็นขอให้เขาดูแลลูกให้หน่อย และบอกเขาว่า ไม่มีเงิน ตอนนี้ถ้าเรารู้ว่าผิดกฎหมาย เราก็ไม่ทำ ก็ตอนนั้นไม่รู้ เราก็บอกเขาแล้วว่าให้กลับ จากเมืองไทยก่อน แล้วตอนนั้นเงินหมดแล้ว ค่อยขอเขา เขาบอกว่าให้ขอไปเลย เราก็นึกว่าไม่เป็นไรที่ไหนได้ มันผิด ตอนนี้ก็ไม่รู้หรอก แต่มันรู้สึกไม่ดี กลัวว่ามันมีความผิดไม่ค่อยสบายใจ คิดไปคิดมาก็อยากฆ่าตัวตาย ไม่รู้จะทำอย่างไรดี คิดว่าเราจะขายที่ชดใช้หนี้ให้รัฐ โยมมีลูก5คนค่ะ คิดมากค่ะ ตอนนี้ลูกโตแล้ว แต่แม่เป็นทุกข์ค่ะ พี่ชายบอกให้โยมไปอยู่เมืองไทย โยมอยากบวชเป็นแม่ชี คิดมาตลอดเกือบ10ปี อยากไปบวชทั้งที่ยังไม่พร้อม ลูกคนเล็กเรียนอยู่ม.5 ที่เกาหลี รอให้จบม.6 แล้วจะไปอยู่ต่างประเทศ ไม่มีความสุขเลย ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเมืองไทย โยมต้องทำอย่างไรบ้างเจ้าคะพระอาจารย์โปรดช่วยชี้แนะด้วยค่ะ
สาวไทยเป็นอย่างนี้เยอะนะ อยู่ยุโรปไปอยู่อเมริกาไปอยู่ในลักษณะที่เป็นเมียทาสเนี่ยเยอะเลย นะอย่าคิดว่า ได้แฟนต่างประเทศแล้วจะโชคดีนะไม่ใช่นะบางคนคิดว่าจะไปหา นะไปขุดทองจากเขา นะจะได้เอาเงินมาช่วยครอบครัวที่บ้านอะไรเงี้ย บางคนคิดอย่างนั้นนะส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นได้นะ เท่าที่เห็นมานี่น้อยรายที่จะมีสามีร่ำรวยดูแลอย่างดี ช่วยเหลืออย่างดีเนี่ยน้อยมากนะส่วนมากก็ฝรั่งก็จนๆนะ หรือพวกเกาหลีพวกจีนพวกฮ่องกงอะไรเนี่ยจนๆอะไรที่มาพาสาวไทยไปแล้วก็ไปตกระกำลำบากแล้วบางทีก็ไม่ได้จนนะแต่ว่าไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรเลยนะเอาไปใช้อย่างนั้นจะกลับก็กลับไม่ได้ จะหนีก็ไม่รู้จะหนียังไงอะไรเงี้ยนะอันนี้น่าสงสารเห็นหลายหลายรายเป็นอย่างนั้น นะอย่างกรณีของโยมนงนี่ก็เหมือนกัน นะ งั้นตอนนี้คงจะต้องฝึกเจริญสติแล้วล่ะอาตมาว่านะ คือฟังดูแล้วจะกลับก็ยังกลับไม่ได้ห่วงลูกลูกต้อง5 คน <laughs> นะ ลูกเยอะซะด้วยนะทำไงเนี่ย นะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องฝึกสติแล้วล่ะอย่างอื่นค่อยแก้ไขค่อยคิดแก้ไขไปนะ มีอะไรเกิดขึ้นก็แก้ไขไปเท่าที่จะทำได้ นะ ทางกฎหมายก็ว่าไป แต่ว่าทางใจตัวเองนี่ต้องช่วยตัวเองนะอย่าอยู่อย่างเป็นทุกข์ถ้ามันจำเป็นต้องอยู่ก็จะอยู่ให้มันเป็นทุกข์ ต่อให้โยมกลับมาเมืองไทยโยมก็จะแบกความทุกข์พวกนั้นกลับมาด้วยนะ แต่ว่าอยู่กลับมาอยู่เมืองไทยก็จะห่วงลูกเยอะนะ มันเป็นอย่างนั้นต่อให้มาบวชชีกับห่วงลูกอยู่นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้น ถ้ามันจำเป็นต้องอยู่ก็อยู่อย่างมีสติให้มากขึ้น นะ ลองเข้าไปฟังดู ในเพจของวัดเนี่ยนะใน YouTube ของวัดเนี่ยนะแล้วก็ลองเริ่มต้นฝึกได้ละ เดี๋ยวมารอช้า นะหรือไม่ก็รอมาเข้าคอร์สออนไลน์ พร้อมเข้าเดี๋ยวจะเปิดคอร์สออนไลน์ เดือนหน้านะ เดือนนี้ไม่ทันแล้วนะ นะค่อยๆฝึกไป นะจะทำอะไรก็ทำไปมีอะไรก็ฝึกไปก่อน เพื่อที่จะลดความทุกข์ของตัวเองทีนี้ถ้าจิตมันเป็นมีความทุกข์มีความเครียดอยู่นี่มันทำอะไรอย่างอื่นได้ยาก นะทีนี้ถ้าความทุกข์มันบีบคั้นหนักๆเข้า นะโดยที่ไม่รู้ทันตัวเองเนี่ยนะมันก็จะพาให้ ป่วยทางจิตไปด้วยนะ พอความทุกข์มันบีบคั้นนี่มันส่งผลทางกายก่อนนะ พอจิตมันเครียดมากๆนี่ส่งผลทางกายป่วยกายก่อนหนักๆก็ป่วยจิตทีนี้ นะจะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ทีนี้ นะ ไอ้ที่ป่วยๆนั่นคือไปจมอยู่กับความคิดนี่แหละไม่มีเรื่องอะไรอย่างอื่นนะ พอความคิดโผล่ก็หลงเพลินไปกับมันหลงจมไปกับมัน นะถ้าเป็นความคิดดีๆก็ ไม่เท่าไหร่นะ นะส่วนมากก็ไอ้เรื่องดีๆก็ไม่ค่อยจะคิดซะด้วยนะจิตมนุษย์เนี่ยมันแปลกตรงนั้น มันชอบคิดไอ้เรื่องที่มัน ทำให้เกิดความทุกข์เนี่ยนะทำให้เกิดความเศร้าหมองเนี่ยมันชอบคิดแต่เรื่องพวกนั้น นะสภาพจิตของคนเรามันเป็นอย่างนั้นมันไหลลงต่ำอยู่เรื่อย นะนี่พอมันไปคิดบ่อยๆบ่อยๆเข้าก็สั่งสมเป็นอุปนิสัย ทีนี้ก็แก้ยากละทีนี้มันจะเป็นคือถ้าพูดตามหลักของชีววิทยามันก็เหมือนมันเป็นร่อง ใหม่ของสมองไงนะ พออะไรกระทบหน่อยก็วิ่งไปลงไปอีตรงที่มันเศร้าๆนั่นแหละอะไรกระทบหน่อยก็วิ่งไปอีที่มันทุกข์ๆนั่นแหละ มันชอบไปอยู่ตรงนั้นเพราะอะไรเพราะความคุ้นชินของจิตนะอุปนิสัยของจิตเป็นอย่างนั้น นะทำยังไงล่ะ นะคนก็ต้องอาศัย ยา ปรับสารเคมีในสมองนะ แต่ยานี่ นะส่วนมากแล้วก็กินยาอยู่ทั้งชาติเนี่ยนะ พอดีขึ้นหน่อยพอเลิกพอหยุดยาเดี๋ยวก็ไปเจออารมณ์เดิมก็วิ่งลงกลับไปที่เดิมอีกแล้ว นะมันชอบเป็นอย่างนั้นก็ต้องอาศัยการฝึกการเจริญภาวนานี่ไปด้วย นะทั้งสองอย่าง นะควบคู่กันไปนะ ถ้าร่องมันลึกหน่อยนะมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดร่องมันไม่ลึกมากนักมันก็หายเร็ว นะ ไม่ต้องไปพูดถึงว่า นะสำหรับคนที่มีอาการทางจิตเวชนะ เอาแค่เครียดทุกข์โกรธคนนั้นเกลียดคนนี้อาฆาตพยาบาทอะไรธรรมดาที่เรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยสำหรับนักภาวนานี่ไม่ใช่ธรรมดา นะไม่ใช่ธรรมดานะ แต่จิตมันยังมีอกุศลครอบงำอยู่เนืองๆนี่แปลว่าไม่ธรรมดาละ แต่คนทั่วไปอาจจะมองว่าใครๆเขาโกรธกันได้ใครๆเขาเกลียดกันได้ ไม่ใช่ เพราะทุกครั้งที่โกรธที่เกลียดเรานั่นแหละทุกข์ ไม่ใช่คนอื่นมาทุกข์กับเราหรือคนที่เราโกรธที่เราเกลียดไม่ได้มาทุกข์อะไรกับเรา นะจิตของเรานี่แหละมันทุกข์ นะทีนี้ทุกข์ก็ไปสร้างร่องพวกนี้ขึ้นมา ตอนนี้อาจจะยังไม่ ถึงขั้นจะมีอาการทางจิตเวชจนกระทั่ง ควบคุมตัวเองไม่ได้นะแต่ต่อไปมันไม่แน่ไงนะ มันฝึกไว้ซะตอนนี้นะ โดยเฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะชีวิตตัวเองนะไหนจะต้องดูแลลูกอีกต้อง5 คนนี่นะ มหาศาลเลยนะ ความทุกข์ที่รออยู่เบื้องหน้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น ฝึกนั่งสมาธิบ้างนะฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันบ้างนะทำงานอะไรก็ให้รู้สึกไป นะอย่าปล่อยให้ใจจมอยู่กับความคิดเนี่ยระวังความคิดของตัวเอง ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆใหม่ๆอาจจะงงๆอยู่นะฟังธรรมะไปด้วย นะแล้วก็ลงมือฝึกไปด้วยนะควบคู่กันไป สักระยะหนึ่งก็จะเริ่มเข้าใจเองนะมันจะหาทาง ให้กับตัวเองได้ ว่าจะอยู่ตรงไหนที่มันจะทำให้มีสติอยู่ได้ยาว นะไม่เผลอบ่อยอะไรเงี้ยมันจะรู้วิธีการเอง นะเอาความทุกข์นี่แหละเป็นต้นทาง ต้นทุนของการที่จะ ฝึกเรียนรู้ดูใจตัวเองเนี่ยนะฮะเพราะว่าส่วนมากถ้าคนไม่ทุกข์ก็ไม่อยากทำ นะไอ้ทุกข์ๆนี่ก็เริ่มแสวงหาแล้วไม่งั้นโยมคงไม่เขียนมาถามอาตมาอย่างนี้หรอกนะ เริ่มแสวงหาวิธีการที่จะแก้ไขใจตัวเองแล้วนะ เอาทุกข์นี่แหละเป็นต้นทุนให้กับตัวเอง นะ หมดได้ยังเนี่ย แล้วก็ไม่บอก <laughs> เชิญ
จากคุณแจ้ It Work at Home ขออนุญาตส่งอารมณ์เจ้าค่ะ ช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา มีเวลาฝึกเพียงการนั่งภาวนาได้ใกล้เที่ยงคืน เพราะภาระงานหมดแต่ฟุ้งซ่านในความคิด โยมไม่สามารถเดินจงกรมได้ เพราะใจคุ้นชินกับการเร่งรีบ ที่ต้องทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ดีหน่อยก็ตอนไปวิ่งออกกำลังกาย แล้วเจริญสติไปด้วยเจ้าค่ะ มาระยะหลังยิ่งแย่แย่ลง นั่งภาวนาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง กิเลสก็พาหยุด ลืมตาขึ้นมาเฉยๆ ไม่ได้นิวรณ์ครอบงำจนหลับขณะนั่งภาวนา วันนี้โยมกวาดใบไม้ในวัด เสมือนการฝึกจงกรมได้4 ชั่วโมงเจ้าค่ะ ไม่ได้คิดว่าต้องทำให้ได้อะไร หรือทำให้เสร็จ เพราะกวาดอย่างไรก็ไม่มีทางหมด ใจไม่ร้อนรน ทำหน้าที่ไปในขณะที่ใจก็มีสติอยู่กับมือที่กวาดไป นับเป็นการฝึกสติได้อย่างดี ทำให้คิดถึงคำสอนของพระอาจารย์ว่า ฝรั่งสอนให้มี passion ในงาน สร้างอัตตาตัวตน พอกพูนกิเลสและโทสะ เมื่อไม่ได้ตามเป้าหมาย โยมคิดถึงที่ตำราฝรั่งสอนเรื่องการบริหารจัดการให้ตั้งเป้าหมาย สอนให้บรรลุวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมาย แต่ไม่พูดถึงการจัดการใจตนเอง ระหว่างที่ยังไม่ถึงเป้าหมาย จึงทำให้ทำไปทุกไป ยิ่งทำไปอัตตาตัวตนก็พอกพูนขึ้นมากๆ โยมพอใจที่ได้ฝึกภาวนาจากการกวาดใบไม้ในวัดวันนี้ แม้จะมีหลงบ้าง ฟุ้งบ้าง และหวังว่าจะสามารถปรับสภาวะการนั่งภาวนาให้สามารถกลับมานั่งภาวนาได้ต่อเนื่อง1 ชั่วโมงเช่นแต่ก่อนเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ดีแล้วนะรู้จักปรับแก้ตัวเองนี่แหละนะกวาดใบไม้ก็เป็นกรรมฐานได้ทั้งนั้นนะ กวาด ใบไม้ไปกวาดใจตัวเองไปด้วยนะทำอะไรอยู่ก็รู้อยู่ด้วยนะ มันเรื่องเดียวกันทั้งนั้นนะอย่าไปติดรูปแบบว่าจะต้องเดินจงกรมจะต้องนั่งสมาธิอะไรแค่นั้น ทำอะไรอยู่มันก็ฝึกสติได้ทั้งนั้นนะ นะก็ลองปรับตัวเองเนี้ยนะแล้วก็ลองดูถ้ามันนั่งได้ ดีขึ้นสงบขึ้นก็โอเคแปลว่าไอ้การที่เราทำอยู่วันนี้เป็นประโยชน์พอสติมัน ตั้งมั่นมากขึ้นและจิตตั้งมั่นมากขึ้นทำให้รู้อารมณ์ได้ง่ายขึ้นจิตไม่ซัดสายไปมาก็โอเคแล้วนะ